รู้ป่าวว่าพัดลมระบายความร้อนมือถือสมัยนี้เป็นแบบไร้สายแล้ว คือพัดลมระบายความร้อนมือถือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเสียบสายทั้งนั้นเวลาใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมไปด้วยมันก็จะเกะกะแบบนี้
เวลา
และนี่คือ Moreno Phone Cooler พี เจ็ดสิบพัดลมระบายความร้อนมือถือแบบใหม่ที่ใช้งานแบบ
ศูนย์
wireless ไร้สายได้สำหรับโทรศัพท์ใครที่ไม่มี MagSafe เขาก็มีแผ่นแม่เหล็กกับที่หนีบมาให้พัดลมระบายความร้อนมือถือที่มีแบตเตอรี่ในตัว
เป็น
สามารถใช้งานแบบไร้สายได้แบบชิลๆไม่ต้องมีสายให้เกะกะ และที่เฟี้ยวไปกว่านั้นคือมันมีหน้าจอ แอล อี ดี บอกอุณหภูมิแบบเรียลไทม์และดูนี่นะจากตอนแรก สิบสี่ องศา เปิดแป๊บเดียวเหลือลบสามองศาแล้วโคตรเย็น ปรับความเย็นได้ถึง สาม โหมดนะคะ พี หนึ่ง เป็นแบบธรรมดา ส่วน พี สอง เป็นเย็นแบบติดลบ และมีโหมด เอ ไอ อัจฉริยะนะคะ ที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิคือถ้าโทรศัพท์เราร้อนมากมันก็จะช่วยปรับอุณหภูมิให้เย็นขึ้น
ก็
แต่ถ้าโทรศัพท์ไม่ค่อยร้อนมันก็จะเบาความเย็นลงนะคะ
ขึ้น
ช่วย save แบตได้เยอะ และคือตัวแม่เหล็กเขาแน่นมากนะคะเขย่าแรงๆแบบนี้ก็ยังไม่หลุดเลย ที่ชอบอีกอย่างคือเอามาเป็นขาตั้งมือถือใช้ดูหนังดูการ์ตูนได้ด้วยนะคะ
ที่
ที่สำคัญคือเสียงพัดลมมันเงียบมาก ถึงจะเปิดโหมดแรงสุดก็เงียบอยู่ดี ไม่น่ารำคาญเลย
ใครที่
ใช้งานมือถือหนักๆจนเครื่องร้อนเครื่องค้างควรมีติดไว้สักอันนะคะ ใช้ดีจริงไม่ผิดหวังแน่นอน